สายด่วนผู้ใช้แรงงานโทร 1546 โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน
กลับเข้าสู่สถานีแรงงานนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสนทนานะครับวันนี้เราจะสนทนากันเรื่องแรงงานที่ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศนะครับ ปรากฏว่าช่วงนี้จะมีข่าวคราวปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยครั้งนะครับคุณสายสวรรค์
ค่ะ เมื่อกี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นที่เราเห็นพาดหัวข่าวการรายงานข่าวว่ามีแรงงานถูกหลอกเยอะ
ใช่ครับ ครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าช่วงนี้คนอาจจะหางานในกรุงเทพไม่ได้แล้วก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าควรจะไปขุดทองไปแสวงโชคต่างประเทศหรือเปล่าจะเป็นทางออกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมี2ท่านทั้งเป็นผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศมาบอกเล่าทั้งประสบการณ์มาให้ทั้งรายละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับท่าน
ค่ะ
รองอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับคุณประกรณ์
ท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะคุณประกรณ์อมรชีวิน แล้วก็คุณธนศักดิ์สาลิกานะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่เคยถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศ แต่ว่าพอไปทำงานอีกครั้งหนึ่งก็มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมีเรื่องเล่าทั้งบวกทั้งลบเกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการสถานีแรงงานนะคะค่ะ
คงเริ่มต้นที่ท่านรองอธิบดีก่อนเลยครับช่วงนี้จะเห็นข่าวคราวปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์เลยต้องถามว่าตอนนี้ กระบวนการหลอกลวงแรงงานไปทำงานต่างประเทศช่วงนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรครับระบาดมากขึ้นหรือว่ามีมากขึ้นอย่างไรครับ
ครับพูดถึงจำนวนแล้วก็อาจจะไม่มากกว่าปี อื่นๆนะครับเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีคนไปทำงานต่างประเทศปีละประมาณสัก 150,000 160,000 คนก็จะมีคนที่มีปัญหาถูกหลอกลวงหรือว่า
ครับ
ไม่ได้รับ สิ่งที่ทางบริษัทจัดงานหรือว่าทาง ผู้จัดงานที่ไม่รับอนุญาตเนี่ย
ครับ
หลอกลวงหรือว่าเอาเปรียบเนี่ยก็ประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 รายนะฮะปีนี้คิดว่าคงจะไม่มากกว่าปีที่ผ่านๆมา
อืม
แต่ว่าที่อาจจะเป็นที่สนใจเพราะว่าบังเอิญไปเกี่ยวข้องกับท่านพระอาจารย์พยอม
ครับ ครับ
แล้วก็ มีรายหนึ่งที่จับได้เพราะไปหลอกคนมาหลายครั้งจำนวนมาก มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากก็เลยเป็นที่สนใจแต่ว่าก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ถึงจะมีไม่มากกว่าเดิมแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานกับกรมการจัดหางานเป็นห่วงมากเพราะว่า
ครับ
ถึงจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ไม่ลดลงนะฮะ
อืมครับ
คือหลอกลวงมาตั้งแต่ประมาณ30ปีเศษตั้งแต่ปี
ครับ
โห
1516ที่เริ่มไปทำงานต่างประเทศปัจจุบันนี้ก็รูปแบบจะแตกต่างไปแต่ว่าการหลอกลวงก็ยังค่อนข้างจะไม่ค่อยลดลงครับ
อืม
แล้วขบวนการที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการหลอกลวงคนไทยไปขายแรงงานต่างประเทศเนี่ยเป็นขบวนการเดิมๆไหมคะตลอด30ปีที่ผ่านมามีโยงใยมีเครือข่ายเดิมๆ
อืมครับ
ครับก็
หรือว่าเครือข่ายใหม่
ครับผมก็มีทั้งที่เป็นคนเดิมๆ
ครับ
บางคนเราจับจนจำหน้ากันได้
โอ้
อืม
นะหรือว่าคนใหม่ก็มีนะครับมีทั้งสองแบบแต่ว่า
โห ค่ะ
ถามว่าเป็นขบวนการไหมเนี่ยก็ส่วนมากจะทำงานเป็นกลุ่มเพราะว่าบางทีต้องใช้เครือข่ายต้องมีคนไป ทำตัวว่าเป็นนายจ้างบ้าง
ค่ะ
ก็มีคนไปทำเป็นสายไปหาคนมานะคนที่มาแสดงละครบอกว่าไปได้ไปจริงมีเคยไปมาแล้วอะไรพวกนี้ก็จะมีขบวนการแต่ว่าบางทีก็เป็นเรื่องของคนคนเดียวนะฮะไป
อืม ครับ ครับครับ
อ๋อ
หลอกกันได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการหลอกลวงเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะก็ทั้งที่เป็นขบวนการบ้างทั้งที่เป็นส่วนตัวเป็น
ครับ ครับ
ทำเป็นเรื่องบุคคลก็มีครับ
ค่ะ
เราจะพอรู้ทริคไหมครับสมมุติเราอยู่ต่างจังหวัดมีคนเดินเข้ามาบอกว่า
ครับ
สามารถพาเราไปทำงานต่างประเทศได้เราจะพอรู้ทริคบ้างไหมครับว่าแบบนี้แสดงว่าไม่น่าไว้ใจละ
ครับ
ข้อสังเกต
ครับผม
มีอะไรบ้าง
ก็ที่เราทำงานมาตลอดนี่นะครับส่วนใหญ่คนที่ลงในพื้นที่เนี่ย ก็ บางส่วนก็ไปโดยสุจริตนะครับเป็นสายเป็นอะไรเป็นตัวแทนบริษัทแต่ส่วนใหญ่แล้วเราพบว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นบริษัทที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีสำนักงานอยู่นะฮะก็ไปสมัครงานไปตามเป็นที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอน
ครับ
ถ้าลงไปในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยบางที ก็ไปสร้างเครือข่ายที่น่าเชื่อถือก็จะแต่งตัวดีนะครับมีรถดีๆไปถึงก็จะพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่งบางทีเนี่ยเนื่องจากว่าคนในชนบทเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับข้อมูลต่างๆก็บางส่วนก็เชื่อนะฮะบางคนขนาดถึงขนาดว่าไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไร
อืม
อ๋อ
นะฮะรู้แต่ชื่อเล่น
อืม ฮะ ครับ
นะเคยเห็นหน้าดูหน้าตาภูมิฐานก็ขนาดจ่ายตังค์กันนะฮะบางคนเนี่ย
อืม
น่าแปลกใจว่าบางคนจ่ายเงินไปถึง 450,000 บาท
โอ้โหเหรอครับ
อ๋อ
โดยที่ไม่รู้จ่ายให้ใครนะฮะแล้วก็
อืม
คือน่าเสียดายที่ว่าถ้าถามกรมการจัดหางานสักอีกบาทเดียวนะครับโทรศัพท์มาถามเราเนี่ยเราก็จะบอกว่ามีหรือไม่มีงานจริง
ครับ
มีตัวตนจริงหรือ
นะฮะจริงหรือ
อืม
เปล่า
เปล่าแต่ไม่ยอมเสียครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะก็เป็นเรื่องแปลกใจว่า ไปเชื่อคนที่เอาเงินไปได้เป็นแสนๆนะแต่ว่า
ครับ
เสียเงินอีกนิดเดียวนะหรือไม่ต้องเสียเงินนะหาเวลาไปหาเจ้าหน้าที่ของเราที่เกี่ยวข้องนิดเดียวเองนะฮะเพราะเราจะมีระบบในการตรวจสอบเลยว่า
อืม ครับ
บริษัทจัดงานมีใบอนุญาตไหม
ครับ
นะฮะตำแหน่งงานต่างประเทศมีจริงไหมเราร่วมมือกระทรวงต่างประเทศตรวจสอบเลยว่า บริษัทนายจ้างเนี่ยมีตัวตนจริงไหม ถ้ามีเนี่ยตำแหน่งงานมีจริงหรือเปล่า
อืม
ครับ
นะฮะซึ่งถ้ามาหาเราเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ที่ผมบอกว่า 2,000 3,000 คนเนี่ยที่ไม่ค่อยลดลงเนี่ยเพราะว่า ไปดูได้นะครับพวกนี้นะครับน้อยคนนะที่จะมาหากรมการจัดหางาน
อืม
จะมาหาเมื่อไหนเมื่อว่าเขานัดบินแล้วไม่ได้บิน
อ๋อ
ตกใจทีนี้มา
เสียหายแล้วถึงได้มาบอก
ซึ่งมันเสียหายจ่ายตังค์หมดก็หายตัวหมดแล้วครับ
ครับ
นะ
มูลค่าความเสียหายที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพอจะประเมินได้ไหมคะ
ก็อยู่ระหว่างประมาณ 200 ถึง 300 ล้านบาทต่อปีครับ
โอ้โ
โอ้โห
ครับ
ห
นับว่าสูงทีเดียวอืม
นี่จากเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็
ครับ
ครับครับ
บางทีอาจจะไว้ใจคนแปลกหน้าหรือว่าบางทีไปไว้ใจคำพูดไม่กี่คำนะ
ครับ
ครับ
คะยอมเสียเงินจนกระทั่งมีความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้เรามาฟังตัวอย่างกันดีกว่าค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราคืนนี้คุณธนศักดิ์สาลิกาก็เป็นหนึ่งในคนไทยที่เคยไปใช้แรงงานต่างประเทศซึ่งก็มีทั้งประสบการณ์ทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวกด้วยนะคะคุณธนศักดิ์พื้นเพภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดหนองคายครับ
อยู่จังหวัดหนองคายก่อนหน้านี้ทำงานอะไรคะหมายถึงว่าก่อนไปต่างประเทศเนี่ย
ครับผม ก่อนไปต่างประเทศเรียนอยู่มหาลัยรามคำแหงครับ
อ๋อเรียนรามคำแหง
อืม
ครับผม
แล้วพอเรียนจบปุ๊บก็อยาก
ไม่จบครับ
อ๋อเรียนไม่จบ
ครับมีปัญหาครับมีปัญหาทางครอบครัวนิดนึงครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
ครับ
การเงินครับ
ค่ะก็เลยเรียนไม่มีเงินที่จะเรียนต่อจนจบ
ครับผมก็มาทำงานด้วยแต่มันไม่พอครับที่บ้านมีปัญหาครับ
อืม
อืม